สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะวิกกี้ออกมาทำงานข้างนอกบ้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมง ซึ่งอากาศค่อนข้างร้อน แล้วก็เมื่อกี้ทำงานอยู่ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะหาเครื่องดื่มมาดื่มนะคะ เอาแบบเย็นๆเจี๊ยบๆเลย แล้วก็ไปได้อันนี้มาค่ะ ซึ่งคนไทยน่าจะรู้จักกันดีเนาะมันก็คือน้ำมะพร้าวนั่นเองแหละ แต่ว่าน้ำมะพร้าวที่ในวิกกี้สังเกตว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์แล้วก็ตลาดทุกตลาดเนี่ยจะต้องเอาน้ำมะพร้าวมาวางตรง section ก่อนที่จะจ่ายเงินเพื่อเหมือนแบบดึงดูดใจเหมือนแบบว่าเอ่อ upsell ก็คือเอ่อ คือเหมือนกับเออระหว่างรอเข้าคิวจ่ายตังค์เนี่ยแบบเอาสักหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเท่าเท่าที่ไปช่วงเนี้ยก็จะเจอหลายราคาเลย เจอตั้งแต่ถูกสุดก็ราวๆประมาณเหรียญห้าสิบสตางค์หรือเหรียญหนึ่งก็ยังมีนะคะแล้วก็จะมีตั้งแต่ถูกสุดจะไปถึงแพงสุดแพงสุดก็เคยเจอประมาณกระป๋องประมาณเนี้ยก็ประมาณเอ่อเกือบสิบเหรียญก็สามร้อยกว่าบาทนะคะอย่างกระปุกนี้ที่วิกกี้ซื้อมาวันนี้แค่สองเหรียญเอง แต่ว่ามันก็ถือว่าคุ้มค่านะเพราะดูกระปุกอะกระปุกใหญ่มากนะแล้วก็เอ่อ คือมันก็มีหลายรสเคยเห็นแบบรสช็อกโกแลตอะไรก็มีน้ำมะพร้าวรสช็อกโกแลตตลกแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่กล้ากินเนอะที่กล้ากินก็จะเป็นรสธรรมดาพวกเนี้ยเพราะว่ากลัวไม่อร่อยแล้วเราก็รู้สึกแบบมันต้องทิ้งอะเราไม่อยากกินต่อแต่อันเนี้ยเชื่อมั่นว่าน่าจะอร่อยสุดเพราะเขาบอกว่ามัน pure เนอะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบคล้ายคลึงกับของบ้านเราเดี๋ยวจะมาลองชิมดูแต่ว่าก่อนจะเปิดเนี่ยก็ต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคหรือเปล่าเนาะตอนขนมาตอน นู่นนั่นนี่ น้ำมะพร้าวนะคะคิดว่านะช่วงนี้ฝรั่งเขาดูจะแบบว่า อินกับน้ำมะพร้าวมาก เพราะว่าเท่าที่ทำงานเนี่ยจะมีคนแบบซื้อน้ำมะพร้าวตลอดเลยนะคะซื้อเยอะด้วย เอ่อส่วนตัววิกกี้เองเนี่ยก็รู้มาว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นเป็นน้ำผลไม้ที่ค่อนข้างจะดีมากๆเนื่องมาจากว่ามันบริสุทธิ์มันมันไม่โดนฝุ่นไม่โดนอะไรเลยมันมันไม่ใช่เอาเอาผลไม้มาคั้นเอากากเอาแยกกากแล้วเอาน้ำกินแต่น้ำมันอยู่ข้างในตัวผลไม้เองแล้วก็มันมันไม่โดนชั้นบรรยากาศอะไรเลยเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างเช่นคุณแม่ที่กินก่อนคลอดลูกก็จะทำให้เด็กออกมาสะอาดไม่มีไขมันเกาะไม่มีพวกสิ่งสกปรกเกาะเด็กมากนะก็จะคลอดง่ายขึ้นนั่นเป็นความเชื่อของคนไทยเนาะฝรั่งเขาก็เชื่อว่ามันเป็นน้ำที่ค่อนข้างจะบริสุทธิ์แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะเอ่อน้ำน้ำมะพร้าวบางยี่ห้อก็จะเป็นสีชมพูเขาบอกว่าแกะมามันก็เป็นชมพูเลยเขาไม่ได้ใส่สีเพิ่มนะคะอันนี้รู้สึกจะยี่ห้อ อ่า Harvest อะไรสักอย่างอ่ะซึ่งแพงมากยี่ห้อนั้นแพงมากกี้จะไม่ซื้อกินเลย รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มารู้สึกว่า มันแพงเกินไปอ่ะแต่ว่าอันนี้ก็สองเหรียญก็ถือว่าถูกอยู่นะคะ เออบางคนก็เอาไว้ล้างหน้า <laughs> ล้างหน้าได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันก็มีประโยชน์ก็คือเอาเอาไว้ทำนู่นทำนี่อะไรหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยววันนี้ที่จะมาลองว่าน้ำมะพร้าวยี่ห้อนี้ดีไหมอันนี้ยี่ห้อ Pure นะคะ Pure นะคะ Coconut Water ร้อยเปอร์เซ็นต์ Pure นะคะ เอ่อ ยี่ห้อ C ซี โอ ทู เดี๋ยวจะมาลองดูว่า มันอร่อยไหม อากาศกำลังร้อนนะคะเหมาะกับการกินจิบน้ำมะพร้าวเย็นๆบอกว่านี่เย็นมากกระปุกอันนี้เย็นมากเลย อืม จะรีวิวว่าไงเนี่ย มีความรู้สึกว่ามัน มันไม่หวานดีนะ เออ มัน มันรู้สึกเหมือนได้กินน้ำมะพร้าวจริงๆนะ มันไม่หวาน มันไม่รู้สึกว่าถูกแต่งกลิ่นอะเนี่ยถ้าอ่านจากคุณสมบัติ ไม่ใช่คุณสมบัติสีส่วนผสมตรงนี้เนาะ ทุกอย่างเป็นสูตรหมดเลย ก็คือไม่มีอะไรเจือปนเลยนะ น้ำตาล สิบ กรัม อาจจะแอดเข้าไป แต่เราก็ไม่รู้สึกว่ามันหวานนะคะ มี มีเอ่อแคลเซียม สามสิบ มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม สี่ร้อยหกสิบ มิลลิกรัมนะคะ ก็เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม สองเปอร์เซ็นต์ แคลอรี่ทั้งกระป๋องเนี่ยเขาให้ two serving ก็คือให้แบ่งกันกิน สอง คน หรือแบ่งกิน สอง ครั้ง ครั้งละ ห้าสิบ แคลอรี่ ถ้ากินทั้งกระปุกเนี่ยก็ ร้อย แคลอรี่ ถือว่าไม่เลว อร่อย ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ ถ้าใครอยู่ แอล เอ หรืออยู่อเมริกาเนี่ย ลองกินยี่ห้อนี้ดู ไม่ได้บอกว่าอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา ยี่ห้อที่อร่อยที่สุดเนี่ย เป็นยี่ห้อโฟโก ซึ่งขายในตลาดเอเชียทั่วไปนะคะ แต่จะบอกว่ายี่ห้อนี้ก็กินได้เหมือนกัน รู้สึกว่ามัน มัน มันไม่หวานเกิน ถ้าเกิดเป็นคนไม่ชอบกินหวาน อันนี้เดี๋ยวจะแนะนำว่ามันไม่หวานเกิน แล้วก็มันมีรสชาติเปรี้ยวอ่อนๆ บางยี่ห้อเปรี้ยวมาก แต่ว่าอันนี้เปรี้ยวอ่อนๆ ก็ถือว่าโอเคนะ นะคะ เมื่อกี้ที่วิกกี้ไปเจอมาเนี่ยมีหลายแบบ ก็จะมีแบบที่ผสมกลิ่นนั้นกลิ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวิกกี้ชอบกินอะไรที่มันแบบเป็น original เป็น เป็นแบบ แบบไม่มีอะไรเจือปน ไม่แต่งนู่นนั่นนี่เยอะ อยากกินที่มันเป็นของ original จริงๆ อันนี้ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครชอบกินน้ำมะพร้าว ก็ลองยี่ห้อนี้ดู ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูจนจบนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเขาน่าจะมารีวิวอะไรแปลกๆใหม่ๆ หรือว่าจะรีวิวของในตลาดดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็อย่าลืม subscribe กันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย